คือคือผมจะบอกให้ครับก็คือ ทางออกของทางบริษัทเนี่ย คือผมเข้าใจว่าลูกค้ามีหลายส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับคุณอรุณีผมก็พวกเราก็เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือเห็นด้วยเออบริษัทดีอยากให้คุณอรุณีสู้ต่อแต่ทีนี้
ค่ะ
เอ่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะความความจำเป็นของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันผมเข้าใจว่าจดหมายจดหมายน่าจะคล้ายๆอันนี้ที่ที่ทางเลือกอะครับ
อ่า
ผมเชื่อว่าลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงเซ็นตอบรับกันมาเพราะว่าอยากให้บริษัทเติบโตต่อไป
ค่ะ อืมอืม
ทีนี้เอ่อลูกค้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พวกผม เอ่อ ต้องบอกว่าอยู่ใน เก้าสิบ คืออยากให้คุณอรุณีอยู่ต่อแล้วก็ทำธุรกิจต่อไปเราก็เชื่อมั่นในธุรกิจนี้แต่ว่าความจำเป็นของเราอยู่ในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น
ค่ะ
เราต้องเอาเงินไปลงทุนในอะไรที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคุณอรุณีบอกบริษัทไม่มีเงินต้องต้องเอ่อลงทุนบริษัทเหมือนกันผมเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่บัตรเครดิตคิดดอกเบี้ยรายวันต้นทบดอกต้นทบดอก
อืม
ผมรอไม่ได้หลายคนในที่นี้ที่เราตอนนี้คือเราจุดยืนตรงกันก็คือ เรารับข้อเสนอไม่ได้จริงเรามีเรื่องเดือดร้อนแต่เราก็อยากให้บริษัทเติบโต
ค่ะ
แต่เราก็ไม่มีทางออกไหนจริงๆก็เลยมาคุยกันตรงๆครับ